หนุ่ม กรรชัยรับเคยทักหาเบียร์ เดอะวอยซ์ สาบานไม่เคยพูดคุยเรื่องชู้สาว มาแล้วหนุ่ม กรรชัย รับเคยทักหาเบียร์ เดอะวอยซ์จริง พร้อมสาบานไม่เคยพูดคุยเรื่องชู้สาว ชี้ขอกลับไปดูก่อน จากกรณีเบียร์ เดอะวอยซ์ออกมาไลฟ์ชี้แจงทุกเรื่องทุกเหตุการณ์เกี่ยวกับประเด็นดราม่าเชฟหนุ่มคนดังกับแฟนสาว จนโลกโซเชียลร้อนระอุ โดยในไลฟ์เบียร์ได้พูดว่าไม่มีอะไรเกินเลย แค่ผู้ชายมาจุ๊บ แล้วแฟนเห็นจึงเกิดเรื่อง พร้อมทั้งขอโทษไปแล้ว ดูเหมือนเรื่องจะจบ แต่กลับถูกใส่ไข่ว่ามีอะไรกันกับผู้ชาย แถมยังถูกผู้จัดการส่วนตัวแอบอัดคลิปเสียงเอามาปล่อยอีก และในไลฟ์ตรงช่วงท้ายๆ เบียร์ได้พูดว่ามีคนดังที่มีแฟนแล้ว รวมทั้งพิธีกรชื่อดังที่มีลูกมีเมียแล้ว ยัง DM มาหาเบียร์ ยังกดหัวใจมาให้เบียร์เลย แล้วเบียร์ผิดอะไร นอกจากนี้เบียร์ยังบอกอีกว่าเพราะเบียร์โสดจะคุยกับใครก็ได้ แต่หลังจากประโยคนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป เรื่องพิธีกรคนดังก็ทำเอาหลายคนให้ความสนใจไปที่หนุ่ม กรรชัย พิธีกรชื่อดัง แม้กระทั่งกันจอมพลังยังแชทไปถามด้วยความเป็นห่วง ต่อมาหนุ่ม กรรชัยได้โพสต์ Facebook บอกว่า อ้าวไปไงมาไง มาคิดถึงกูละเนี่ย แถมส่วนใหญ่ในคอมเมนต์ก็แซวว่าแว็บแรกเลยที่นึกถึง ล่าสุดในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอของสรยุทธสุทัศนจินดา ได้สัมภาษณ์หนุ่ม กรรชัยที่ได้โทรมาชี้แจง กรณีของเบียร์ เดอะวอยซ์หลังไลฟ์แฉ มีพิธีกรคนดังมีลูกมีเมียแล้ว DM มาหา โดยหนุ่ม กรรชัยบอกว่าเห็นข่าวถึงกับขนหัวลุก ยอมรับเคย DM หาเบียร์พูดคุยกันเรื่องงาน สาบานไม่เคยพูดคุยเรื่องชู้สาว ส่วน DM ที่เบียร์แฉบอกว่าน่ารักมาก ตัวเองไม่แน่ใจขอกลับไปดูก่อน แต่จะบอกในโหนกระแสแน่นอน ต้องติดตามกัน